สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญ นะคะ รวมญาตินะคะ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับนะคะ ผู้วายชนนะคะคือญาติพี่น้องนะคะ ข้าวของเครื่องใช้นำมาถวายเป็นสังฆทานนะคะ อยู่ที่วัดสำโรงน้อยตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ ไม่ได้เก็บภาพตอน บำเพ็ญกุศลนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ก็จะมี ญาตินะคะ มาร่วมทำบุญในวันนี้ วันนี้จะไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่มาทำ สังฆทานนะคะ ก็เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้แก่ ญาติ ผู้วายชนนะคะญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็จะมี ญาติพี่ๆน้องๆนะคะ สายธรรมก็จะมาร่วมบังสุกุลก่อน แล้วก็ทำบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะมีการแซนดนตาที่บ้านนะคะ เป็นเทศกาลแซนดนตา ถ้าตามภาษา ของกลุ่มเขมร เขาก็จะแซนแล้วก็ไปทำบุญที่วัด ตอนเช้านะคะ เหมือนกันนะคะทีนี้ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งมาเพื่อ ถวายสังฆทาน ก่อนแล้วก็ค่อย ไป ตักบาตรวันศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นศาสตร์ใหญ่แต่แอดมินไม่ได้อยู่นะคะ ทุกคนแอดมินจะไปหาหมอนะคะ ก็คงจะไม่อยู่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกับเขา2 ปีแล้วนะทุกคน ปีนี้ก็ไม่ได้มาร่วมตักบาตรนะคะ ก็มา ทอดผ้าบังสุกุลให้พ่อแม่สามีนะคะแล้วก็หลายๆที่ ล่วงลับไปค่ะตรงนี้ก็จะมีญาติๆนะคะ นะคะก็มี อันนี้เอาไว้ไหมนะ
คือได้ศีลมาแต่ไสอีก
กินเจสมเขาให้ทุกหน่วย นะคะทุกคน ก็มีน้ำเครื่องดื่มนะคะสังฆทาน ร่วมมาถวายนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันวัดบ้านสำโรงน้อยก็ ยังอยู่ในบูรณะนะคะ ยังไม่ได้เป็นกิจลักษณะ เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะ มาถวายน้ำเหรอ ทุกคน อันนี้เราก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันประมาณสัก3 นาทีนะคะ ในงานแสนดวงตาในวันนี้มีเครื่องไทยทานเครื่องสังฆทานนะคะ ก็จะ เก็บให้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยถวายนะทุกคน ของเราก็ถวายให้น้องๆเขาถวายไปก่อนนะคะ อันนี้ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็เก็บบรรยากาศนะคะ ในการถวาย สังฆทานในวันนี้เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศล ให้กับ ญาติผู้ล่วงลับไปนะคะ ในเทศกาลแสนดวงตาในวันนี้นะคะ เราก็ <coughs> เป็นสีทุกคนทุกท่าน ก็คงจะ ได้รับความสาระน่ารู้จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดแอดมินต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
รถวันแม่ลูกพี่นี่